ว้าว นี่เราจะมาเล่นของเล่นกันครับเพื่อนๆ เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ ก็คือเจ้า buffalo นั่นเอง คือควาย มีเขาด้วยครับ นี่ควายก็จะวิ่งลักษณะแบบนี้ ต่อไป B ก็คือผึ้ง นี่ก็เป็นจระเข้ชนเขา จระเข้อ้วน รถพยาบาล ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส สไปโนซอรัส คิงคอง อ๋อท่าเดินแปลกๆ buffalo Duck เป็ด Dog อันนี้ก็คิงคองอีกหนึ่งตัว โอเคแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย